ค่ะพบกับแนนอีกแล้วนะคะ พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่ใหญ่ของเรานะคะคันนี้จะเป็นเอเวอเรสต์นะคะแพลทินัมค่ะ เครื่องยนต์นะคะ 3.0 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,284,000 บาทค่ะ ไปชมเลยนะคะว่าแบบเดิมๆอ่ะเขามีอะไรบ้างค่ะ เป็นตัวของรุ่นแพลทินัมนะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 250 นะคะ แรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าของเรานะคะ ในไฟค่ะ ไฟก็จะเป็นไฟหน้า Magic LED นะคะ หรือปรับไฟหน้าอัตโนมัติได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ดีไซน์ตัวนี้ก็จะเป็น ของชุดแต่งรอบคันนะคะ ที่เป็นดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะแพลทินัมนะคะ บนฝากระโปรงของเรานะคะ ก็จะมีอักษรอะคริลิกคำว่าแพลทินัมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างของเรานะคะล้อนะคะก็จะเป็นล้ออลลอยนะคะ ขนาด 21 นะคะ ยางจะเป็นยางกูเจียนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 275 นะคะ 45 R21 นะคะ ตัวนี้เลย ก็เป็นดีไซน์ของเขาเลยนะคะ ที่ออกมาคล้ายๆแม็กก็จะเป็นออก two-tone หน่อยนะคะ ก็จะเป็นน็อตทั้งหมด 6 รูเลยแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นโลโก้ฟอร์ดเช่นเดียวกันนะคะ แก้มข้างของเราก็จะเป็นมีอักษรคำว่า V6 อยู่ด้วยนะคะ หลังคานะคะของหลังคาของตัวนี้นะคะ จะเป็นหลังคาสีดำค่ะ พร้อมมี panoramic moonroof ด้วยนะคะ ค่ะด้านข้างของเราเราไปดูในส่วนของด้านในของเราด้วยนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็น ค่ะพวงมาลัยไฟฟ้าเลยนะคะ จะมีในส่วนของ push start นะคะค่ะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นชุดแต่งดีไซน์เป็นเอกลักษณ์นะคะ โดยเฉพาะคำว่าแพลทินัมนะคะ ปักตรงเบาะแบบนี้เอง หน้าจอนะคะของเราก็จะเป็นในส่วน 12 นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอแบบสัมผัสขนาด 12 นิ้วเช่นเดียวกันนะคะ ลำโพงนะคะทั้งหมดมีทั้งหมด 12 ตัวนะคะ เบาะนะคะ คนนั่งก็ปรับได้ทั้งหมด 10 ทิศทางนะคะ พร้อมระบบนะคะ ปรับอากาศและบันทึกตำแหน่งเบาะที่นั่งนะคะ ตรงนี้ระบบสามารถเชื่อม Ford Pass ได้นะคะ แท่นชาร์จไร้สายก็มีด้วยนะคะส่วนตรงนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไปดูในส่วนเบาะหลังด้วยนะคะ แบบเบาะที่2นะคะ ก็จะมีที่รัดนะคะ ก็จะเป็นรัดของคาร์ซีท แล้วก็จะเบาะนะคะ นั่งแบบนี้ แล้วก็จะมีแอร์นะคะ ข้างหลังด้วย ปรับอุณหภูมิได้นะคะ ตรงนี้ ถุงลมนะคะมีทั้งหมดนะคะ 7 จุดนะคะ รถตัวแพลทินัมนะคะ ก็มีที่ตรวจจับลมยางด้วยนะคะ ก็ควบคุมความเร็วระยะห่างอัตโนมัติพร้อมกับ Stop and Go นะคะ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางด้วยนะคะ ไปในส่วนของด้านหลังด้วยนะคะ ด้านหลังของเราก็จะเป็น ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าเลยค่ะ ตัวนี้ ก็จะเป็นเบาะนะคะ เบาะแถว3นะคะ ก็ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ รถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ หลังคานะคะ ยกสูงนะคะ แบบนี้นี่เอง นี่นะคะ ถ้าเป็นตัวแพลทินัมนะคะ ก็จะเป็นหลังคายกสูงนะคะ ดีไซน์ของเขาเลย เป็นยังไงบ้างคะกับสเปครถออปชันนะคะ ที่แนนพูดถึงนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ เข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากะลาพึกษ์นะคะ หรือโทรตามเบอร์นี้เลย 065-990-9080 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย